สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาทำ เครื่องแกงกะเพรากันค่ะ เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนะคะ เป็นสูตรดั้งเดิม ที่คุณแม่ทำให้ตั้งแต่เด็กๆ รวมถึงสูตรนี้ก็ จะ เคยทำที่ร้านนันที่บ้านนันทิดานะคะ สมัยก่อนนะคะ บ้านนันทิดาในตำนาน จะหอมเครื่องแกงมากๆค่ะ ทางร้านของเรานะคะ ไม่ได้มีเฉพาะพริกกับกระเทียมนะคะ จะมีเครื่องเทศต่างๆ แล้วก็เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านด้วย ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากลองชิมนะคะ ก็สั่งมาได้เลยนะคะ เป็นเครื่องแกง สูตรดั้งเดิม น่าทานมากๆ แล้วก็เวลาผัดนี่คือจะหอมไปทั้งครัวเลยค่ะ